นุสบาปุณณกันต์ภาพน่ารักกับครอบครัวสามีและลูกชายสุดหล่อสองคนหมอปุณณหนุ่มกัน นักแสดงสาวรุ่นใหญ่ที่ยังคงสวยเป๊ะมากๆสำหรับนุสบาปุณณกันต์ที่วันนี้ต้องบอกว่าเธอมีความสุขกับการทำกิจกรรมต่างๆทั้งเดินทางท่องเที่ยวและกีฬาขี่ม้าที่เธอชื่นชอบรวมถึงการออกกำลังกายที่เธอมีวินัยมากๆจนทำให้ผลลัพธ์ในวันนี้เธอยังคงหุ่นสวยเหมือนวัยรุ่นมากๆในวันที่ลูกชายสองคนโตเป็นหนุ่มกันหมดแล้ว ล่าสุดอีกหนึ่งความสุขของนุสบาปุณณกันต์นอกจากได้อยู่กับสามีและลูกชายในวันสำคัญสำคัญแล้วเธอยังมีความสุขกับสุนัขตัวโปรดตัวรักที่เธอและครอบครัวเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆและเป็นที่รักของทุกคนในบ้านจริงๆ จากภาพจะเห็นว่าเธอและครอบครัวได้ให้ความรักกับสุนัขตัวโปรดเป็นอย่างมากมีการจัดวันเกิดให้เสมือนลูกชายเป็นภาพที่น่ารักมากและที่น่ารักมากกว่าคือสองหนุ่มหมอปุณณปุณณปุณณกันต์และกันปุณณกันต์ได้มาอยู่ในโมเมนต์น่ารักนี้ด้วยจุดโฟกัสจึงไปอยู่ที่หนุ่มๆกันหมดที่เลยจริงๆต้องบอกว่าลูกชายสองคนของแม่นุสนั้นหล่อละมุนมากๆสาวๆกรี๊ดเลย